สวัสดีในวันจันทร์ที่ 10 เดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งดอกไม้ประจำวันจันทร์ก็คือดอกไม้สีเหลืองนะคะ ดอกไม้นี้ชื่อ Gladiolus นะคะ ซึ่งตามข้อมูล เขาจะเป็นดอกไม้ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ซึ่งความหมายของดอกไม้ก็คือความแข็งแกร่ง เอื้ออาทร แล้วก็ความซื่อสัตย์นะคะ ชื่อของเขา Gladiolus มาจากภาษาละตินที่ชื่อ Gladius นะคะ ซึ่งแปลว่าดาบ ดังนั้นนะคะ ต้นของเขาจะขึ้นตรงยาวคล้ายๆดาบนะคะ เป็นดอกไม้ที่บานในฤดูร้อน ฤดูร้อนที่เดนมาร์กก็คือเดือนมิถุนากรกฎาและก็สิงหาคม เขาจะเติบโตได้ดีในโซนที่มีแสงแดดส่องถึงประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน แล้วต้นเขาก็จะสูงนะคะ ต้นจะสูงตั้งแต่ 2 ฟุตถึง 5 ฟุต หรือประมาณเมตรครึ่งนะคะ แล้วก็เขาจะมีเหง้าอยู่ใต้ดิน เมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงในเดนมาร์กก็คือเดือนกันยายน ตุลาคม แล้วก็พฤศจิกายนนะคะ จะต้องตัดต้นของเขานะคะ คือหลังจากที่เขาให้ดอกสวยงามแล้วดอกเขาร่วงโรยแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงดังกล่าว ก็จะต้องตัดต้นของเขาให้พ้นพื้นดินประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ แล้วก็ขุดเหง้าของเขาที่อยู่ใต้ดินนะคะ ต้องขุดด้วยความระมัดระวังไม่ให้เหง้าเขาเสียหายนะคะ แล้วก็นำเหง้าเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในบ้านเพื่อปลูกใหม่นะคะ การขุดเหง้าขึ้นมาเนี่ย หลังจากที่เราขุดขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ควรนำไปล้างน้ำนะคะ มันจะมีดินติดอยู่ตามเหง้าใช่ไหมคะ ให้เคาะดินบางส่วนออกด้วยความระมัดระวัง แล้วก็วางไว้ในถาดที่มีอากาศอบอุ่นและโปร่งสบาย คือวางไว้อย่างนั้นเป็นเวลา 2 วันนะคะ ถ้าเผื่อเขามีเปลือกของเหง้าติดมาแล้วก็มันดูไม่สวยงาม ก็ห้ามเลยนะคะ ห้ามแกะเปลือกของเหง้าออกนะคะ หลังจาก 2 วันนั้นก็นำเหง้าของเขาไปเก็บในถุงกระดาษ หรือว่าถุงน่องที่มันเราไม่ใช้แล้วนะคะ หรือว่ากระสอบที่เราซื้อมาจากร้านกระสอบที่ใส่หัวหอม เวลาเราซื้อหอมใหญ่หอมแดงมานะคะ ให้เก็บไว้ในนั้น แล้วก็วางไว้ในอากาศที่มีการระบายถ่ายเทได้ดี อุณหภูมิก็จะประมาณสัก 2-7 องศาเซลเซียสนะคะ และเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิก็คือเดือนมีนาคม เมษายน แล้วก็พฤษภาคม ก็นำเขามาปลูกใหม่นะคะ การปลูกนะคะ ก็จะต้องขุดดินให้ลึกประมาณ 4 นิ้ว แล้วก็ เว้นระยะระหว่างเหง้าของเขาประมาณ 6-8 นิ้วนะคะ เขาก็ จะเติบโตได้สวยงาม และให้ดอก ให้เราได้ชื่นชมอีกครั้งหนึ่ง เขาจะเติบโตได้ดี ลิ้นพันกันขอโทษที เขาจะเติบโตได้ดีในดินที่มีการระบายน้ำ ที่ดี แล้วก็ต้องไม่เป็นดินที่ชื้นนะคะ เพราะว่าถ้าดินชื้นน่ะรากเขาก็ จะเน่าได้ เหง้าเขาก็จะเน่าได้นะคะ ก็จะไม่ให้ ดอกที่สวยงามให้เราชื่นชม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ